กล้องผมเนี่ยสว่างนะพี่ๆตอนมืดมันจะสว่าง
เสียงที่แถวนี้ป่ะ
เสียงเดินมาจากฝั่งนู้นนะ เฮ้ย คนป่า เอาไงดีกิ๊ก
เดี๋ยวรอดูกันมันมายังไม่ครบ
ฟันเลยป่ะ
มันมายังไม่ครบนะ ยังมีอีกตัวนึง
เสียงมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะ
นี่ตีสองแล้วนะพี่พี่
มันไม่ทำร้ายกันนะ
มีตัวนึงมา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยนะพี่ๆ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีครับ
สวัสดีครับ จากช่องเข้าป่ากับทู่ครับ
ก็จากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะพี่ๆก็เกิดจากที่โทรศัพท์ผมเนี่ยได้พังนะ ผมก็ได้เพิ่งลงคลิปไปเมื่อ วันนี้นะพี่ๆก็พี่ๆอาจจะเห็นกันนะ ก็ได้เกิดเรื่องแล้วนะ ก็ผู้ผมเนี่ยได้ไปเจอ ซากสัตว์นะพี่ๆซากสัตว์เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นเก้งนะที่พวกผมเจอกันอะ มามากันตั้งแต่เช้าแล้วนะพี่ๆแต่เพิ่งมาเจอกันตอนเย็นนะก็ระหว่างทางเลยนะก็นี่เราก็เดินออกมา ห่างพอสมควรแล้วนะ
ใช่
ก็ผมเนี่ยก็อยากรู้นะพี่ๆว่า ตัวอะไรมันเป็น ตัวที่ทำได้ขนาดนั้นนะแต่ที่มันน่าแปลกกว่านั้นก็คือ มันกินแค่ตับไตไส้พุงนะพี่ๆคือระหว่าง ช่วงหน้าอกไปถึงท้องนะคือหายไปหมดเลยนะแต่ระหว่างร่างกายเนี่ย คือยังอยู่ครบนะพี่ๆไม่มีบาดแผลอะไรสักอย่างมีแค่ช่วงท้องที่หายไป แล้วก็กลิ่นเนี่ยคือรุนแรงมากเลยแบบเหม็นเน่ามากเลย ก็คืนนี้เนี่ย ผมทั้งสามคนเนี่ยอยากจะมาพิสูจน์ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะพี่นะพี่ๆผมสามคนเนี่ยก็ได้เตรียมอาวุธมาครบมือนะพี่ๆทั้งมีดทั้ง หนังสติ๊กนะ ก็แบบพร้อมเลยอะถ้าเจอก็คือแบบเราต้องใส่อย่างเดียวนะเพราะถ้าเราไม่ทำมัน
ใช่ครับ
มันก็จะทำเรานะพี่ๆ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราจะไปกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ผมทั้งสามคนเลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยฝากติดตามพวกผมเลยนะครับวอนะพี่ๆฝากติดตามด้วยนะครับก็ เราจะไปกันเลยครับ นี่นะพี่ๆผมก็ได้มาเจอกับเพื่อนๆนะ เมื่อกี้คือผมเนี่ยเดินแยกไปเนาะกินนะ
ใช่ครับ
ผมเดินแยกมาคนเดียวนะ โอ้ย ผมก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปกับเพื่อนนานเลยนะ มีปัญหามากมายเลยนะพี่ๆทั้งโทรศัพท์พังอะไรเอ่ยเจอ อุปสรรคเยอะแยะเลยช่วงนี้ ไหนผมก็ นี่ก็ได้มาเดินป่ากับเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่า
เป็นเสียงอะไรนะพี่
เราเจออะไร แบบมันเป็นสิ่งที่แบบ
มันจะได้ ไม่เสียง
สยดสยองนะพี่พี่ ทางข้างบนก็
ดูไม่ทราบจะเป็นอะไรที่
ชันนะโอ้ยเป็นไรกิจ
พาติดพาติด ล็อกหิน
ไม่เป็นไรนะ ตกใจเลยพี่พี่ กิจล้ม เพื่อนทูก็เดินไปฝั่งนั้นนะ
ข้างหน้านี่น่าจะเดินยากเดี๋ยวไปเดินฝั่งข้างล่างนู่นมา
ไหน
ฝั่งข้างล่างนู่น
อ่ะได้ไปดิ
ข้างล่างนี่เดินโคตรยาก
ตรงนี้มันเป็นน้ำเนี่ยที่เดินไม่ได้เนี่ย
ไปไปไป
เราจะต้องเดินฝั่งนะ
ใช่
แต่ทางล่าง
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหมดเลยนะพี่พี่ บรรยากาศคืนนี้นี่ก็
เงียบมากอยู่นะถือว่า
ก็เงียบอยู่นะพี่พี่
แต่จะมีเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่นิดนึงนะ
อืม
ระวังตรงที่เมื่อกี้ไว้ด้วยนะ
ได้ได้ ไฟฉายกินเนี่ยก็เป็นไฟฉายที่สว่างมากเลยนะพี่พี่
เห็นหมดเลยตอนนี้
รองเท้าร่วง เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงเรากิด
ไม่รู้อ่ะ อ๋อข้างหลัง
มาวงมาวงเตะล่วงนะเว้ย
ด้านล่างนั่น
ดูไม่กับเราเนี่ย
ด้านหน้านู่นปะ
เสียงเก้งบอกให้ขายเก้งอ่ะ
ด้านหน้านู่นนะ เสียงเหมือนแกล้งเลยพี่พี่ เฮ้ย ใครวะกิด เฮ้ยหยุดหยุด
ใครวะ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
ใครวะ
ใครวะ
ใจเย็นใจเย็น
อิตากิ
ฮะ
อะไรกินมันมันมัน
เดือขี้
มันพูดอะไรวะกิด
เขาเจ็บท้องไปนั่นน่ะ
เอา
มาเลยมาเลย ดู
เฮ้ย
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 ไอ้สมิงนี่มานะ ใช่ปะ
ขอมีดหน่อยเฮ้ย
เอามาได้เยอะ
เฮ้ย
เอ้มาใส่นะ
มันไล่กินคนนี่หว่าใช่ปะ
มาดิกูฟันนะ
สมิงแก่หรือเปล่าเพื่อน
น่าจะใช่นะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาการคนนี้ก่อนเพื่อน
เฮ้ย
ย้ายมันเข้ามาใกล้นะ
เลยโย อะไร
กิดเดี๋ยวช่วยพี่กันเราดูฮะฝั่งเนี้ย ผมก็ช่วยดูดิ
ไปกัน
อ่ะอ่ะอย่าที
คนโดนกัด
มันกัดท้องเหรอ
เออ
มันจะกัดท้อง กิดระวังมันอยู่ฝั่งนู้น
มาถึงฮะ เดี๋ยวถนัดเลย ก็พี่ตอนนี้พีนะมือโล่งเลยนะก็
ใช่นะครับ
ได้เลย
เบอร์นั่นแหละ
บอกว่าอะไรวะกิจ
มันบอกว่าเอาเอาเอาคนมา
ไม่เอาเว้ย มองมองมองได้เฉยๆหน่อยดิ นี่แม่ง จะมากัดคนเลยเหรอวะ
ไอตัวนี้
มันเป็นต้นเหตุของไอ้นั้นแน่ๆเลยวะกิจ
ผมว่า
กินสาบหรือว่าซากสัตว์แน่
น่าจะเป็นทางสัตว์ที่เรานำมาเห็นนะพี่นะ
กลิ่นตอนนี้กลิ่นมันโคตรเหม็นอ่ะ
อย่าจะมาใส่นะ
มันจะบอกมันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าถ้า เราไม่เอาคนมามันจะฆ่าพวกเราอะ
กูอยากเจอว่ะผมยังไม่เคยเจอแบบเด็ดๆเลยอะ
มันไม่ค่อยกล้าเข้ามานะเนื่องจากว่าผีก็มีอาวุธด้วยพี่
มึงเข้ามานี่มึงมึงได้ตายอีกรอบอะกูบอกเลย
ๆมัน มันคอยขู่เราจากระยะไกลอะ
เฮ้ยระวังคนป่าด้วย
เอาไปเข้ามา
เอาไงดีกิ๊บ
ไล่มันไปไกลได้ปะ เพราะว่าเหมือนว่า คนเนี้ยจะกลัวมากเลยนะ
เอาเลยไหม วิ่งตามไปเลย
ใช่ไปยี่
เฮ้ย จะเอาที่ไหมเว้ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าจะเป็นเสียงผีนะ ทุกคนในเกลองยี่กี่เนี่ยโอ้โหถึงเดียวละลงมาอย่ามองขึ้นนะชี มาตามมาเถอะ เหมือนเมื่อกี้จะเป็นเสียงผีผีวิ่งตามมันมาวะ ผีไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็หาไม่เจอนะกินนะ
ใช่หา
ไม่รู้ว่าเขาน่าหายไปไหนนะ
หาเป็นเวลาสักพักแล้ว
ป่านี่ก็ ค่อนข้างแบบว่าอันตรายมากนะแล้วก็หายากด้วย
เจ๊เถอะ
เฮ้ยไปไปดูเสียงมาจากตรงนู้นว่ะ
อยู่สองตัว
ไปวิ่งเลยวิ่ง ตรงไหนวะ กำลังไปกำลังไป
มีถ่ายแล้ว ไอ้คนป่าเมื่อกี้มันไม่ใช่
ไหนวะ ให้คนป่าดู
นี่ไม่รู้ละกิ๊ด ดีนะเมื่อกี้จับตัวมันเวี่ยงทันนะไม่งั้นนี่
อะไรคนป่ามันไม่ใช่เหรอ
เมื่อก็มันจะมาแบบว่า
ไม่เอา
ล่อเรานะให้เราเนี่ยแยกกันนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
แรงมันเยอะนะทุกใจเย็น
อ่ะ ไปคนป่าเด้อ
เมื่อกี้มันมันอยู่ไอ้เนี่ย
เอ้ยมันปลอมตัวมาเหรอ
มันมันปลอมตัวมาเลย
หรือว่าเมื่อกี้ไม่ตามเรามานะคนป่าอยู่ก็หายไปเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันหายแถวนี้นะผมก็แปลกใจแต่แรกก็เนี่ยมันหายเนี่ย
นั่นเลยคนเลย
มันกระวนกระวายนะที่ เราล้อมรอบมันนะ เฮ้ย
มันหลอกให้เราเนี่ยแยกกันนะ
เยเยตลูนะเยตลู
ผมว่าน่าจะใช่แหละ
ไปค่อยเอ้ย ตลู
เฮ้ย
什么买去？
เจตไล
ตลู ใจ โอ้
ทูไม่ดูเพื่อน
ไม่ดูอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งตามไป
มัวแต่ระแวงไอ้ตัวนะตัวข้างหน้าเนี่ยพี่ๆเราทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้สังเกตมันเลย
ใช่
เสียงมันอยู่รอบๆเนี่ยต้องระวังไว้ก่อน
แป๊บนึง รองเท้ามัน อยู่ไหนวะ
มีด้วยพี่
เออ
มีไปไหนวะ
เมื่อกี้มันกระโดดทีผมมีดผมกระเด็นไปเลย
มีเอ้ยนี่นี่นี่ ไอคนป่ามันปลอมตัวมาเนี่ยเรา หลงเชื่อไปเลยนะพี่พี่
ดีมันเดินตามหลังพวกเองเมื่อกี้มันไม่จัดการพวกเองอะ
เล่นทีเผลอเลยวะ
มันแปลกแต่เสียงร้องแล้ว
เสียงนี่ไม่ใช่เสียงคนอยู่แล้วแล้วก็
เสียงแบบ
เสียงสัตว์ป่ามันทำเหมือนกับเสียงสัตว์ป่าเพื่อเพื่อหลอกล่อเรา ต้องระวังนะเสียงเท้าอยู่แถวๆนี้รอบๆเราเลย
ผมว่านะมันแค่เล่นกับเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่า เมื่อกี้ แรงมันโคตรเยอะผลักผมกระเด็นอะผมล็อกมันอยู่อะ
ผมบน
เหมือนมันจะแบบเล่นกับจิตใจคนหรือเปล่า เอาไงดี
เดี๋ยวนั่ง เราจะนั่งซุ่มดูมันสักพักหนึ่งนะ จะทิ้งไฟฉายไว้นี้ลูกหนึ่ง เพื่อมันจะคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ เอาเอาล่วงครับไปโอเค เราไปหาที่ซ่อนเอาไว้
ใช่เดี๋ยวผมจะถือมีดไว้นะพี่
เดี๋ยววางลูกนี้ไว้ด้วย
รอบนี้ผมจะฟันให้ยับเลย
โอเคเดี๋ยวเอาไปหาซุ่มดูจากด้านบนนี่แล้วก็ด้านบนข้างหน้านี่
ได้ ผมจะฟันให้ยับเลยนะพี่พี่
ไปเดี๋ยว
เพราะเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยเราหาดูก่อนว่าด้านบนนั้นมีที่แอบหรือเปล่า หาที่ซุ่มดูก่อน
อาทุเอาไปลูกนึง ทิ้งสองลูกเลยเหรอ ลูกเดียวดีกว่า
เอาลูกเดียวดีกว่ามา เพื่อเราเห็นมันไม่ชัดไงเพราะว่าเราจะดูจากด้านบนเนี่ย
อ๋อ
ได้ปะ ไหนเดี๋ยวดูก่อนว่าพอจะได้ปะ
โอ้สว่างมากพี่พี่
เราจะต้องทิ้งลูกนี้เอาไว้ก็ได้
อืม ได้ได้ได้
เพราะว่าจะได้หลอกล่อมัน
ไอตัวนี้มันสว่างกว่า
เอาเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ไปเลยเดี๋ยวทิ้งไว้
โอ้ย คือแย่มากนะพี่พี่ตอนเนี้ย
เราดักด้านบนนี้ก็ได้
ผมว่าแอบหลังนี้ดีกว่ามั้ง
ได้ปะ
เออมันมีที่แอบนะ
หลังนี้ก็ได้
มีซองเนี้ยเวลามันมาเราเพื่อจะ กลับมาได้ทันนะ
นี่ ได้แหละซุ่มตรงหลังหินเนี่ยแหละ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
พูดมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งรอสักพักหนึ่งก่อนนะพี่
ใช่
เพื่อ รอให้มันกลับมาอีกครั้งนึง
เดี๋ยวเอาไหนไหน
อ่ะถือหน่อยเดี๋ยวจะ แอบบังกระเป๋าไว้ลูกหนึ่งแต่แต่กระเป๋าไม่มีอะไร
อืม เฮ้ย
ระวังนะ
เกือบ โอ้ย เดี๋ยวเราจะซุ่มดูมันนะพี่พี่
โอเคนะเดี๋ยวจะวางไว้กระเป๋าไว้ตรงนี้ โอเคครับพี่นี่ก็คือแผนดักจับของพวกเรานะ ก็เดี๋ยวเราจะรอสักพักหนึ่งก่อน ไป
เฮ้ย
มีเสียงอยู่แถวนี้วะแต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันอยู่แถวไหนเนี่ย
ใช่ตอนนี้เราก็ได้ซุ่มกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ
ใช่อันนี้ยังไม่เห็นวิแววมันจะออกมาเลยนะ แต่เราได้ วางกับดักไว้แล้วพี่ๆคือกระเป๋ากับไฟฉายนะ มันคงจะได้เห็นของเราแล้วที่เราวางเอาไว้
พี่ๆอาจจะเห็นกล้องผมชัดนี่คือกล้องผมเนี่ยสว่างนะพี่ๆ ตอนมืดมันจะสว่าง เฮ้ย
เสียงที่แถวนี้เลย
เสียงเดินมาจากฝั่งนู้นนะ เฮ้ย คนป่า เอาไงดีเก๊
เดี๋ยวรอดูกันมันมายังไม่ครบ
ฟันเลยป่ะ
มันมายังไม่ครบนะ ยังมีอีกตัวนึง
เสียงอะไรครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะ
นี่ตีสองแล้วนะพี่พี่
มันไม่ทำร้ายกันนะ
มีตัวนึงวะมีตัวนึง มันตัวขาวมาแล้ว
ไม่ทำร้ายกัน
รอดูนะเราจะหาเลยวะ โอ้ย
เดือยมอ
มันคุยอะไรกันวะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยมันทะเลาะกัน
มีคนเหมือนคนทะเลาะกันนะ
เอาเลยป่ะ
นี่
เอาเลยป่ะ
hai
เขาหลังแล้วนะพี่
ใครอะ
เอามีดพร้อมป่ะมีดพร้อมป่ะ
นี่
เอาเลยเอาเลย เขาเลยทุกเขาเลย เขาไปตามเลย
หายไปแล้ว ฟันทันแค่ทีเดียว
เป็นไปตามแผนนะพี่ๆมันออกมาจริงๆด้วย แต่ว่ามัน
มันมันนี่นะนี่นะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ต้องไปกันแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยว เรามาตามล่ามันทีหลังอีกรอบดีกว่า เพราะครั้งนี้ก็ เหมือนว่าเราจะเสียแรงมากไปเยอะละ
ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่พี่
เพราะผลก็มีกันทั้งสอง